ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองโดยรวมแล้วปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะ
ครับเหมือน
แตกต่างกันตรงนี้เอง
เหมือนปลานิลทุกอย่างคล้ายทุกอย่าง
เนี่ยฮะให้เทียบกันชัดๆเลยนะฮะระหว่างปลาหมอธรรมดานะฮะกับ ปลาหมอคางดำนะที่เป็นปัญหาอยู่ตรงนี้นะฮะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบการระบาดของปลาหมอสีคางดำ 8 อำเภอ โดยเฉพาะอำเภอสามร้อยยอด สร้างผลกระทบให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำ โดยแพร่ระบาดในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกร ทำให้ได้รับความเสียหายต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำพื้นถิ่น
ก็เจอนี่แหละที่เขาเรียกปลาหมอสีคางดำนี่แหละแต่ปลาหนูเป็นคนเรียกปลานิล
มันเป็นปลาในพื้นที่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
เป็นยังไงเยอะไหมครับ
ก็รู้สึกว่าเยอะอ่ะบางครั้งปลาหนูไปดักปลาสลิดเนี่ยปลาหนูได้มา4 ตัว 5 ตัวเหมือนกัน
มีทุกครั้งเลย
ทุกครั้ง
ลักษณะที่เราเห็นมันแปลกยังไงครับ
มันจะมีเกล็ดเป็นสีทองทองเหลืองเหลืองแล้วก็อีตรงเนี้ยมันดำแต่สองแก้มเนี่ยมันจะออกสีเรื่อ
การประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ครั้งที่ 4 ได้นำเรื่องการระบาดปลาหมอสีคางดำนำเข้าวาระการประชุมเพื่อเสนอหาแนวทางแก้ไข โดยการแก้ไขแบ่งเป็นมาตรการ 3 ระยะดังนี้ มาตรการระยะสั้น 1. ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบถึงลักษณะปลาหมอและการเกิดผลกระทบ 2. เกษตรกรหมั่นสำรวจบ่อเลี้ยงปลาให้มีความปลอดภัย หากพบการระบาดแจ้งเจ้าหน้าที่ 3. กรมประมงเพาะพันธุ์ปลากินเนื้อปล่อยลงสู่ธรรมชาติ มาตรการระยะกลาง 1. สนับสนุนนำปลาหมอสีคางดำมาแปรรูป 2. ส่งเสริมให้มีตลาดรับซื้อปลาหมอสีคางดำ มาตรการระยะยาว 1. หน่วยงานภาครัฐศึกษาวิจัยผลกระทบจากการนำสัตว์น้ำต่างถิ่นมาเลี้ยงและแนวทางควบคุม 2. ศึกษาวิจัยปลาหมอสีคางดำไปใช้ประโยชน์และเพิ่มมูลค่า 3. ศึกษาวิจัยปรับปรุงพันธุ์ปลาหมอสีคางดำเพื่อลดความดุร้ายและลดการเป็นผู้ล่า 4. การแก้ไขประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องกำหนดชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามนำเข้าส่งออกหรือนำผ่านราชอาณาจักรประกอบกับพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 มาตรา 64 ห้ามมิให้ผู้ใดครอบครองเพื่อสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายมนุษย์หรือต่อสัตว์น้ำอื่น โดยข้อเสนอนำเสนอต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติเพื่อแก้ไขปลาหมอสีคางดำจัดเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายต่อคณะรัฐมนตรีและกำหนดเป็นนโยบายต่อไป